อร่อย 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 ใส่ไข่เยอะๆ ใส่ไข่เยอะๆ เราทำเองใส่ไข่เยอะๆ ใส่ไข่เยอะๆ แซ่บแน่นอน แน่นอน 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 บ่ยากเลยนี่พี่น้อง คราวเดียวก็ ไข่ก็จับกันเป็นก้อนนะคะ แป๊บเดียวก็สุก แป๊บเดียวก็สุก มาเด้อ มาปิ้งข้าวจี่กินกับแจ่วบอง กินกับกาแฟ ยามมื้อเช้าพี่น้อง ว้าว มาว้าวนำกัน ว้าว ว้าว สวยๆ สวยๆ ว้าว สวยๆ สวยๆ ว้าว น่ากินสุดๆ น่ากินสุดๆ มาเด้อ มาเด้อ หอมห่วยๆ หอมห่วยๆ อื้อหือ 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 ใส่ไข่ด้านหนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปจะใส่ไข่ด้านที่สองนะจ๊ะ นะ ด้านที่สองเฮาก็ตักขึ้น เฮาก็เอามาซุบไข่บัดนี้พี่น้อง ซุบหลายซุบน้อยก็แล้วแต่เฮานะคะ นี่ ใส่ลงไปฉ่ำๆ เลยจ้า ใส่ลงไปฉ่ำๆ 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 ฉ่ำๆ ฉ่ำๆ โอ้ เน้นไข่ เน้นไข่นะจ๊ะ หอมมาก มา ฉ่ำๆ จ้า ฉ่ำๆ ก็จะได้บรรยากาศนะคะ ก็จะได้แผ่นออกมาแบบนี้นะคะ หนาๆ แซ่บๆ แบบนี้พี่น้องนะคะ ข้าวจี่บ้านสวน ข้าวจี่บ้านสวน แซ่บๆ นัวๆ หอมๆ อื้อหือ ไข่ล้น ไข่ล้นเนี่ย เอิ้นไข่ล้นพี่น้อง เฮามักไข่หลายๆ ไข่ล้นๆ แบบนี้ล่ะ นี่ <laughs> ไข่ล้นๆ ฉ่ำๆ ไปเลย นี่ แป๊บเดียวสุกแล้วนะครับ เพราะว่าไฟได้แล้วนะคะ ไฟเฮาได้ โอ้ เอาขึ้นได้แล้วนะคะ อื้อหือ อร่อย อร่อยจ้า มา มากินมาซิม ข้าวจี่บ้านสวน ข้าวจี่บ้านสวน บ้านอู๋อู ชาแนล